กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอยู่กับพี่พีในเกม ArkMobile โอเค วันนี้น้องๆพี่โคตรตื่นเต้นเลยว่ะ พี่จะไปจับเจ้าตัวโปรดของพี่ตัวหนึ่งเลยนะ แต่ไม่ใช่ในเกมอ่ะ แต่เป็นตัวโปรดที่แบบในหนังเรื่อง Jurassic World อะน้องๆส่วนใหญ่คงได้ดูแล้วเนาะ น้องๆที่เล่นเกม Ark ส่วนใหญ่ก็คงจะชอบไดโนเสาร์อะครับ เพราะฉะนั้นก็คงไม่พลาดหนังเรื่อง Jurassic Park Jurassic World เนาะ ถ้าน้องจำได้เนาะฉากเปิดตัวของมันอะไอ้ที่มันกระโดดงับ งับอะไรสักอย่างตรงทะเลเนาะ ตัวแม่งโคตรใหญ่อะแบบมันดูมหึมาดูแบบ สุดจริงอะเนาะ แล้วยิ่งตอนจบอะเนาะ เออพี่ไม่พูดดีกว่าเนาะ เดี๋ยวจะเป็นการ spoil เนาะ ถ้าน้องคนไหนยังไม่ได้ดูนะครับ พี่แนะนำให้ไปหาดูเลยว่ะ พี่ชอบเนาะ ถึงคำวิจารณ์จะไม่ค่อยดีอะไรยังไงอะแต่พี่ว่าแม่งก็มันอะ โอเคครับผมมาดูของที่พี่เตรียมไปเนาะวันนี้ว่าพี่เตรียมอะไรบ้างนะครับกับการจับเจ้าโมซาโซรัสนะครับผม สิ่งแรกเลยนะครับก็คือยาดำน้ำนะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวพี่ขึ้นสูตรให้อีกทีนะครับ ความจริงแล้วพี่ก็ขึ้นสูตรให้ทุกครั้งที่พี่ลงน้ำแหละ เออแต่อย่าขึ้นซ้ำๆเนาะ เผื่อน้องคนไหนที่เข้ามาดูพี่เป็นคลิปแรกนะครับ ตามนี้เลย ต่อมานะครับก็อานของโมซาโซรัสนะครับ วันนี้พี่ craft มาเป็นอานแพลตฟอร์มเลยนะครับผม ก็คืออานที่ใช้สร้างบ้านได้นั่นเอง limit ในการสร้างบ้านนะครับ ก็จำนวนทั้งหมด ห้าสิบ ชิ้นนะครับผม ส่วนอานธรรมดานะครับ อานธรรมดาที่สร้างบ้านไม่ได้เนาะ เอาไว้ใช้ขี่อย่างเดียวอ่ะ ก็ craft ได้ที่เลเวล เจ็ดสิบแปด นะ ถ้าพี่จำไม่ผิด ของที่ใช้ craft ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ตีนกบนะครับ จะช่วยให้เราว่ายน้ำไวขึ้นเนาะ แต่ข้อเสียของมันคือมันจะพังไวไง ถ้าเราไป fight กับสัตว์น้ำอ่ะ ซึ่งพลังป้องกันมันน้อยเนาะ เพราะมันเป็นตีนกบธรรมดาที่ใช้ craft ในในเครื่องกลึงธรรมดาไม่ได้เป็นบูปินสีฟ้าสีเหลืองเนาะ เออความทนทานมันก็เลยน้อยนะครับ ส่วนของโปรดของเจ้าโมซาโซลัสนะครับ ก็คือ kibble ของเจ้านกยักษ์เควกซอนะครับผม ก็กินเหมือนกันกับเจ้าไอ้ที่กีก้าชอบไปเนาะ เออทั้งกีก้าทั้งโมซาตัวโหดเนี่ยก็ชอบกิน kibble ของนกยักษ์เนาะ ซึ่งก็ทำยากพอสมควรนะครับผม เออแล้วก็ยาสลบนะครับ ยาสลบเอาไว้ feed มันเนาะตอนมันสลบเผื่อว่าค่าสลบมันลดลงเร็วจนแบบว่าเราเอาไม่ทันเนาะ ต่อมาก็ลูกดอกจากพิษแมงกะพรุนนะครับผม พี่มีมาห้าสิบเจ็ดดอก ซึ่งยังไงคิดว่าก็พอแล้วครับผมขนาดกีก้ายังประมาณเต็มที่แค่สี่สิบเลยเนาะ พี่เล่นระดับ medium อะน้อง มันก็เลยหาสัตว์เลเวลสูงๆยากอะ เออลูกนี้พี่ก็จะทำเป็น hard ทำเป็น brutal ไปเลยเนาะ แต่ตอนเริ่มอะพี่คิดว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้เก่งอะไรก็เลยไม่ไม่อยากแบบไปเล่น hard เล่น brutal นะครับ ต่อมายาคูณสิบนะครับ ก็ของสำคัญเนาะ อันนี้ช่วย ลดระยะเวลามาได้เยอะเลยนะครับผม ก็เตรียมมาหนึ่งถ้วยตวง จากนั้นก็อาหารการกินนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือ หน้าไม้นะครับ หรือ crowbar นั่นเอง เพราะว่าในน้ำนะครับ มันไม่สามารถใช้ปืนหรือใช้ธนูได้นะครับ เราจำเป็นต้องมี crowbar หรือว่าหน้าไม้เนาะ สำหรับไว้ยิงสัตว์น้ำนะครับ หมดหรือยัง หมดแล้วเนาะ เออ มีดมีดเมิดอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปพูดถึง โอเค ไปกันเลย แล้วมันก็เป็นตัว rare ตัวหนึ่งเลยน้องๆ มันเป็นตัวที่หายากเนาะ มันจะอยู่น้ำลึก อยู่ตามขอบขอบของ map อะ ตามทะเลขอบขอบของ map เลยแหละ ส่วนแผนนะ แผนที่พี่จะใช้วันนี้นะครับก็น่าจะเป็นแผนเดียวกับที่พี่จับเจ้าเนสซี่เนาะก็คือการที่เข้าไปยิงมันพอมันหันมากัดเราเราก็จะว่ายขึ้นที่สูงนะครับว่ายขึ้นน้ำตื้นเนาะแบบนี้สมมติเราไปกัดมันปุ๊บเวลาเราว่ายหนีให้เราว่ายหนีแบบนี้นะครับ เพราะสัตว์น้ำส่วนใหญ่อะเออมันจะไม่ค่อยขึ้นน้ำตื้นเนาะโดยเฉพาะสัตว์น้ำลึกอย่างโมซาอย่างเงี้ยอย่างโมซาอย่างไอเนสซี่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าปลาแองเกอร์อะไรพวกเนี้ยถ้าเราไปจับมันอะให้เราว่ายลงไปอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็ยิงมันเนาะพอยิงมันเสร็จปุ๊บเวลาหนีให้เราหนีหนีขึ้นไปเป็นแนวแบบนี้เนาะมันจะไม่ตามขึ้นน้ำตื้นน้องๆพอมันเลิกตามปุ๊บแล้วก็ว่ายลงกลับไปยิงมันต่อแบบนี้เนาะเอออันนี้คือแผนของพี่นะครับแต่ถึงเวลาจริงอ่ะมันก็ต้องไปตามสถานการณ์เนาะว่าสถานการณ์มันจะ ให้เราไปทางไหนพี่อาจจะลงไปไฟเองได้น้องๆพี่ไม่ได้กลัวหรอกเอาจริงๆ ขนาดกีก้าพี่ลองให้กีก้าเอ้ยไม่ใช่กีก้าลองให้โอ๊ยลืมกินยางานเข้าแล้วโมตะโม โอ้ยลืมกินยาดำน้ำน้อง ขนาดไททันพี่ยังโดนกระทืบหกทีเลยกว่าพี่จะตายเนาะเพราะฉะนั้นโมซาพี่เชื่อว่าพี่ต้องโดนกัดเป็นสิบแหละพี่ถึงจะตายเนาะ เฮ้ยอะไรเนี่ยงงอะไรเนี่ยจะเอาให้โลมากินยังไงโอเค เออมูจะพูดมูจะโม ไม่รู้จะเจอไหมนะน้องถ้าเจอคลิปนี้คงได้ลงเนาะ เกาะหนานะครับเกาะเกาะพี่ที่พี่ว่าหนาเนี่ยก็ไม่หนาเท่าไหร่หรอกน้องระดับมีเดียมก็ถือว่า ประมาณนั้นเฮ้ยเนซี่ตกใจหมด นี่ก็ใช่ เออก็คือเกาะพี่นะครับเดี๋ยวพี่ให้ดูเกาะพี่เนาะ เอาตายอีกกู เกาะพี่จะอยู่ที่ เนี่ยน้องสามพันสามเนาะ ก็ไม่ได้เยอะไม่ได้หนานะ คือเอาเป็นอุ้ยไอตัวนี้ถ้าเกิดเป็นคนอื่นอ่ะเขาใช้กันห้าพันหกพันหมื่นหนึ่งก็มีนะสูงสุดที่เห็นนะนะ เออสามพันไม่หนาน้อง แต่ว่าแค่แบบเราต้องใจต้องกล้าอย่าไปกลัวแค่นั้นเองเราต้องเรียนรู้ว่าพฤติกรรมของมันเป็นยังไงทำยังไงได้บ้างเนาะ โอเคเดี๋ยวพี่วนหาแล้วกันเนาะคงไม่มีอะไรตกหล่นที่ต้องพูดถึง เดี๋ยวน้องจะเบื่อปิดคลิปหนีไปกันก่อน โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ พี่เจอมันเนาะ โอเคครับน้องๆ เห็นอะไรไหมครับเนี่ยเฮ้ยมันก็หาไม่ยากเท่าไหร่นะหรือว่าโชคดีด้วยก็ไม่รู้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองจะไปลอง พี่จะลองไปกัดมันแล้วล่อขึ้นข้างบนนะพี่จะดูว่ามันจะตามเปล่า เฮ้ยมันกัดมันมันก็ไม่เห็นนี่หว่าเพราะเราล่องหนเนาะ เราต้องลองลงเนาะ เอาไม่คงไม่ลงไม่ลงไม่ลองละยิงจริงเลยดีกว่าน้อง เดี๋ยวขอส่องดูแป๊บเลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลเท่าไหร่วะ เลเวลยี่สิบเองน้อง น้องว่าพี่ปะเนี่ย พี่เล่น medium อ่ะมันก็เจอเลเวลเท่านี้เนาะ ให้พี่วนหาอีกเดี๋ยวมันไม่เจอปะวะ ใส่เลยครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผม พี่ว่าไม่เกินไม่เกินสิบห้านัดว่ะ ไปนู่นแล้วพีโมตโมว่ะ ไม่โดน แฮลไปหนึ่งครับผม หนึ่งครับผมหนึ่งดอกครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นบนครับขึ้นบนครับ ตามไหมพี่ว่าไม่ตามหรอก เห็นปะมันไม่ตามเนี่ยมันก็ไม่ตามอยู่แล้วมันโง่ไอ้พวกเนี้ยเฮ้ยไม่ถนัดว่ะ สอง โดนสิ สามมั้งน่าจะโดนนะดอกเมื่อกี้ สี่หนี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 อุ้ยโดนไปหนึ่งดอกครับผม เห็นปะมันตามแพ้แหละ มันเหมือนมันขี้ลืมป่ะน้องเหมือนมันเป็นเหมือนนกยักษ์ป่ะนกยักษ์ก็ขี้ลืมเงี้ย สี่ ขออีกดอกวะ มันมันไม่กัดด้วยล่ะ มันไม่หันมากัดด้วยน้องทำไมมันง่ายอย่างวะ ไม่มาแล้ววะ ยิงไม่โดนวะ โอเคเนี่ยน้องเวลาหนีอ่ะอย่าหนีไปแนวตรงเนาะให้น้องหนีขึ้นบนอ่ะ เวลาจับสัตว์น้ำทุกตัวน้อง ห้า มาดิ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  หก อุ๊ยโดนกัด หกหกดอกกันนะน้องๆ เอาดิมาดิมาดิ หวางว่ะ โอ้ยไฟจะง้างได้ว่ะเฮ้ยมามามันมามันมา อะไรอะขี้ลืมยังไงวะ เออมามาเจอหน้าเจอหน้ามา หก กว่าจะยิงได้เนาะ เจ็ดมันง้างช้าป่ะน้องอุ้ยโดนไม่หนึ่งดอก กว่าจะบรรจุกระสุนได้แม่งช้าว่ะแปด เก้า มันหนีปะวะ เหมือนมันหนีปะเฮ้ยไม่หนีปะขอก่อนขอก่อนทีนึงอุ้ยไม่โดนอีก โอ้โหวะพอมันจะแบบใส่ลูกใส่ลูกดอกได้แม่งช้าวะไม่เหมือนธนูวะ แลกไปเลย สิบ มามามา เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายปะวะสงสารโลมาวะไม่ใช่อะไร อยากจะลงไปเองจังเลยวะ ไม่ไหวละขอลงเอง ลืมเปลี่ยนใส่ตีนกบมาน้อง มาไอโมซาซอ อย่าหนีอย่าหนี มาแลกกันเลย เอาดิมา มามามาสิมาไม่กลัวไม่กลัว เฮ้ยใครกัดวะ ไม่ได้สนใจเว้ยมันกัดกูไปก่อนให้กัดฟรีไปก่อนเอาโมซาซอก่อน ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย กัดไปกัดไปกอกกูหนากูไม่กลัวอยู่แล้วเหมือนมันหนีปะ ช็อตเข้าไป ยิงยิงเข้าไปดิครับยิงเข้าไปดิครับ ยิงเข้าไปดิครับอุ๊ยอะไรแตกวะ ตีนกบน่าจะแตกเนี่ยตีนกบมันพังไวน้อง มันหนีแล้ววะ ไอ้นี่แม่งละมารำคาญมากเลยวะ ไม่โดนมาน้อง นี่แน่สลบยัง สลบยังสลบยัง สลบยัง ยังไม่สลบอีกเหรอไอ้สลบไว้น้องเรียบร้อย ที่เหลือก็จัดการให้ปลาไหลเฮี้ยนี่ก่อน มามึงมา มึงมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน หมดยังเฮ้ย ออกซิเจนพี่จะหมดอีกแล้ว เฮ้ยจะไม่ทันว่ะโลมาอยู่ไหนวะ พี่ต้องไม่หายใจก่อนน้องๆ ทันไม่ทันวะเนี่ย ลงไปไม่ใช่ว่ามันตื่นนะมันจะตื่นไวงั้นเลยปะวะ ไปไปไปจะถึงน้ำแล้วจะถึงน้ำแล้ว โลมาพี่อยู่ไหนวะ จะให้มารับไปหน่อย เดี๋ยวพี่ใส่ตีนกบก่อน เนี่ยมันพังไวมากเลยน้องตีนกบอย่างเงี้ย ตีนกบมันไม่ drop จากถ้ำหิมะเนาะ คือ อยู่นู่นอยู่นู่นน้อง พี่เปลี่ยนมุมมองหรือยังไงวะ พี่ไปเปลี่ยนมุมมองตอนไหนวะ เออ เออไวเร็วขึ้นเยอะเลยน้อง ก็ไม่ยากเนาะ ง่ายๆเนาะจริงๆอ่ะ คูณสิบไป ปาบ kibble ไป อันเดียวพอ โอเคครับผม ทีเดียวติดครับผม โอ้ ก็ง่ายเกิน โอ้ อะไรอ่ะ นี่ต้องจับสักสิบตัวเป็นไง โอเคครับผมใส่อานไปเลย ใส่ยังไงเนี่ย อ้าวไม่เห็นมันอีก ปึ๊บ โอ้ย สีสวยป่ะน้อง ดู stat กันหน่อยแล้วครับ เลเวลยี่สิบเก้านะครับผม เลือดห้าพันเจ็ด รับน้ำหนักได้พูดแล้วน้ำหนักได้เยอะนะน้อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบกิโลเนาะ โอเค ขี่กันเลย ปึ๊บ นี่ นี่ เป็นไง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนดิ โลมาพี่เปล่าวะเนี่ย โลมาพี่วะ เปล่าให้มันตามก่อน มาตามมาลูก ปุ๊บ นี่น้อง เป็นไง ไปลงน้ำตื้นกันดีกว่า อยากเห็นหน้ามันวะ โอเคน้อง เดี๋ยวพี่ว่าว่ายไปถึงฝั่งก่อน พี่อยากเห็นสีเห็นหน้าตามันชัดๆเนาะ นี่ นี่ คือมันแบบ มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบดูแบบน่าเกรงขามมากๆเลยเนาะ โดยเฉพาะในหนังอะ เออ พี่พูดถึงหนังอีกแล้ว พี่ชอบไง มันโหดสัตว์รัสเซียมองโกเลียอะไรมันนอน นี่ลองมาดูหน้าตามันดิ ไม่เห็นว่ะ หัวมันไม่โผล่พ้นน้ำอ่ะน้อง โอเคไม่เป็นไร เออ แล้วไอ้ โมซาซอร์นี่นะครับ พี่ลองไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมมาเนาะ มันประมาณว่า เฮ้ย เหมือนมันลงน้ำลึกไม่ได้แล้ววะ ลงได้แล้ว คือ ถ้าเกิดเราขี่มาอยู่แบบเนี้ย พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันจะไม่ตีเนาะ พวกแมงกะพรุน พวกปลาไหล พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะน้อง มันจะไม่ยุ่งกับโมซาซอร์เนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัว ไม่รู้ฉลามมันจะยุ่งยุ่งหรือเปล่านะ แต่ที่พี่ขับมานี้พี่ยังไม่เจอ ไม่เจอฉลามวะ ลองไปหาไฟฉลามสักหน่อยดิ นี่กัดกี่ทีตายวะ ฉลามอยู่ไหนเจอแต่โลมา เฮ้ยไอตัวนี้ดีกว่าจริงๆไม่อยากทำมันหรอกสงสารมันว่ะมันเหมือนเป็นแบบเรียกว่าอะไรวะ สิ่งเก่าแก่อะ ของอนุรักษ์ของเกม ark อะมัน แต่พูดไปกันแหละกัดเหมือนเดิม นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยหลายทีว่ะ เอ้าทำไมมันช็อตอ่ะนึกว่าไม่ช็อตไง หรือเราไปกัดมันก่อน แล้วกลับตัวยากด้วยว่ะ อะไรอะไรอะไรนี่โมซาซอนะโมซาซอนะ โมซาซอนะ เฮ้ยมันไม่เป็นไรวะ บินหนีก่อนเอ้ยบินหนีไวหนีก่อน ไหนวะ เอ้า มันยังไม่ตายเลยน้องเนสซี่เหรอเนสซี่มาเนสซี่เนสซี่ไว้ถอยหลังก็ไม่ได้เอ้า เนสซี่ตายแล้วเหรอทำไมตายง่ายจัง ไอ้ปลาไหลนี่ไม่ช็อตอะไรตั้งหนาเนี่ยไหนว่ามึงไม่ช็อตไงกูไปอ่านในแอป ในเว็บหลักของ ark บอกว่ามันไม่ช็อตหรือเราไปตีมันก่อนวะ ดูดิมันลุมช็อตใหญ่เลยน้อง ปลาโลมาพี่จะตายป่าวะนะ กัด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 ตายยัง เลิกตามยังเนี่ยรำคาญแล้วนะเฮ้ยออกซิเจนพี่จะหมด ลืมดู งานเข้าแล้วกูทันไหมเนี่ย ทันไม่ทัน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 โอเค เกือบตายกู โอเคครับน้องๆพี่จะมาบอกถึงอานก่อนเนาะ อานมันนะครับผมสามารถสร้างบ้านได้วางเตียงได้นะครับวางรางอาหารสัตว์ได้นะครับผม เพราะว่าเดินเดินไม่ถนัดเพราะว่าพี่ใส่ตีนกบนี่เอง แล้วก็มันสามารถนะครับ จำกัดไอ้มันจำกัด limit ที่การวางที่ห้าสิบชิ้นนะน้องๆเออถ้าจะวางก็อย่าให้มันเกินห้าสิบเนาะ โอเค อยากเห็นหน้าตามันนั่นนั่นวะ โอเคเดี๋ยวพี่ลองไปหาหาภาพที่แบบว่ามันจะโผล่เอาหัวโผล่พ้นน้ำเนาะลองดูดิว่ามันมีไหมยังไงเดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันตรงนั้นเนาะ โอเคครับน้องๆคือพี่ก็พยายามที่แบบว่าจะเอาให้มันหัวโผล่พ้นน้ำแล้วเนาะแต่มันมันทำไม่ได้อะเออไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันก็เลยต้องจบคลิปนะครับผมก็คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้เนาะ ยังไงน้องๆก็ไปลองจับกันดูนะครับไม่ได้จับยากอย่างที่คิดเนาะมันก็จับง่ายๆนี่แหละครับถ้าเราเข้าใจเนาะ รู้วิธีอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับพี่พีก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้เป็นวันดีสวัสดีครับ โอ้เริ่มเลย